โอเค สวัสดีแล้วเบะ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 วันนี้เราอยู่กับเกม อะไรวะ Counter Strike ภาคโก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 อะไรสักอย่างโกโกโกชูดโกโกบอลโกบาโกบอลนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น snipe กันนะฮะใน deathmatch กับ bot กันนะฮะ โอเคครับ ไปไป อะไรอะไรอะไรนี่อะไร อะไร แล้วไหนนี่ผมขอบอกตรงว่าเอ้ยไม่ใช่ผมเพิ่งเล่นนะฮะวันนี้เพิ่งโหลดเสร็จ นะฮะเพิ่งโหลดเสร็จ โหลดเสร็จก็อัดเลยอัดอัดแล้วเล่นเลย อย่ารอช้ารอช้าทำไม ตอนไหนผมก็ ก็ไม่ค่อยถนัดหรอกครับเล่นแต่ภาค Counter Strike นะฮะ ภาคนี้เอามาเล่นก็ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ดูคิวผมนะตายตายสองนะเนี่ย ชัด ผมก็ ยังเล่นไม่เป็นด้วย ยังเล่นไม่เป็น ยังเล่นไม่เป็นเล่นกากด้วย อะไรข้างบนข้างบนได้เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ อยู่ไหน มานี่มานี่มานี่ เออเออ โอ้ไม่เอ้ยมีคนตายเอ้ยไม่เพื่อนตายไม่ โอ้ my god โอ้ my god เออหลับนะ คิวสิบเอ็ดแล้วนะ โอ้ยเล่นยังไง ผมเพิ่งโหลดใหม่ เล่นออนไลน์ ยังยังไม่ได้ออนไลน์นะตอนนี้เล่นเล่นกับบอทอยู่มาฝึก นะเพิ่งโหลดเสร็จ นะฮะ นะฮะ ขณะนี้ก็สี่โมงสี่โมงกว่าๆแล้ว สี่โมงจะห้าโมงนะฮะแล้วเราจะมาบอกทำไมไม่ไม่ใครอยากรู้หรอกใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมนะ โอ้มีคนเดินเล่นมีคนเดินเล่น นี่เป็นโหมด deathmatch นะแบบตายแล้วสามารถ สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้ ก็คือแบบ respawn นี่เอง การ respawn รีไวแล้วตายปุ๊บรีปั๊บนะ เฮ้ยยิงไม่โดนวะ เอ้ายิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงโดนสิเพื่อนยิงแล้ว โอเค ตอนนี้คิวสิบเจ็ด เอาตายสามนะฮะ เป็นไม้ไล่ลาวไล่ลาว You go down you go down down โอ้โห เอางั้นอย่าเพิ่งบอก การที่ผมคิวเลยนะผมไว้จบอันนี้แล้วค่อยมาบอก สกอร์ดีกว่านะ เฮ้ยตัวอะไร ตอนนี้ผมไม่ได้ hack นะผมผมใช้ฝีมือล้วนๆผมเล่นนะ เล่นกับบอทก็เล่นง่ายบอทเนาะบอท กดผมก็ เล่นระดับปานกลาง เฮ้ยไม่ตาย ระดับ normal นี่เองระดับของบอท โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดือดร้อนมากเฮ้ยนี่นั่นใครอ่ะช่างมัน ทำอะไรกันสองสามคนเยอะแยะไปอุ้ยอุ้ยหลังหลัง ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ โดนลุม โดนโดนเสาฆ่าตาย เฮ้ย ยิงตุ๋ยเหรอ ตุ๋ยทำไม พวกชอบตุ๋ยพวกก่อการร้าย ก่อการร้าย ก่อการร้ายก่อการร้าย ก่อการร้าย ก็ได้ประสบการณ์จากการเล่น Counter Strike ภาค ภาคไอเนี่ยภาคอะไรวะภาคเออก็ภาค Counter Strike แหละ โอ้มึนแล้วเนี่ย อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อร่อยไหมกระสุนน่ะ นี่นั่นหาย เอื้อลงไปนอน เดี๋ยวกระสุนจะหมดรีแบบ โอเค เฮ้ยไก่โอ้โหบินได้ ครับ เฮ้ยมีคนอยู่บน อ้าวตายแล้วอ่ะ ขึ้นมาข้างบนดีกว่าเฮ้ยใจเอ๋ นั่นใครไม่รู้ยิง อืมยิง โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร แต่ผมว่าสไนภาคนี้เล่นง่ายนะฮะมันก็เล่นง่ายทุกภาคนะนี่ เออเราก็ถนัดเอ้ยเราก็ถนัดสไนนี่ว่ะ โอ้เล่นกับบอทด้วยยิงง่ายกว่า อะไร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  เยอะคิวเลยเห็นไหม เจ๊เจ๊เจ๊ อือ อืม อืมตาย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังจะถุยหลังเพื่อนอีกเหรอ ไม่ให้ไม่ไม่ให้ไม่ให้เอ้าไปไหนละ หวัดดี ผมบอกตามตรงนะฮะผมไม่ได้เปิดโปรเลยแม้แต่นิดเดียวผมถึงเนี่ย นี้มันระดับตำนาน
That's how you do it.
ก็ Counter Strike เล่นสนุกเล่นง่ายเล่นง่ายไม่โดนต้องโดน
Nice shot.
เบื่อหลับ ตายบ่อยไม่หรอ เล่นกากก็อย่างเงี้ยแหละ เพิ่งเล่นเอาอะไรมาก อะไรมากครับผมเพิ่งเล่นครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
That's how you do it.
โอ้สกอร์ฉันนี่สูงใครตลอดเลยเนี่ย สวัสดีบอท
Good one.
สวัสดีบอท
Good kill.
ยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมันยิงได้เปล่ายิงได้เปล่าเฮ้ยได้ปืนใหม่ เออแบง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 เออยิงไม่โดน อยากได้ Desert อยากได้ ฉันอยากได้ที Desert เอา Desert มา Desert Eagle อะ ได้ Desert อยากได้ Desert Desert ได้ Desert ฉันอยากได้ Desert จังเลย ไปเบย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  อะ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  แบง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  แบงเยอะลงไปนอนอ่ะ ไม่ว่าปืนไหนยิงหัวตายหมดนะครับเกมนี้ แล้วมันก็พลาดด้วย ง่ายไหมนัดเดียว เหมือน เหมือนลูกซองครับอยู่ระยะไกลบางทีก็ฟุกไปไปโดนไปโดนหัวก็ตายอุ้ย ซูมไกลเอ้ยซูมใกล้เกินไปแล้ว ใครวะ อุ้ยหลังช่วยด้วยเพื่อน โอ้โหเต็มหน้าเนี่ยครับแบบเนี้ย เนี่ยครับยิงหัวเต็มๆเลย บอกแล้วเกมนี้นัดเดียวหลับหมด
Good kill.
อุ้ยเอ้า บังอีก แต่เราไม่ได้ฆ่าเขาเพื่อนไอ้ ผู้ก่อการร้ายหรือว่าศัตรูเราฆ่าเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้เจตนา เราไม่ได้ฆ่า
Roger that.
อันนี้อะไร โอ้ deathmatch นี่มันสนุกจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ย แบงแบงลุมลุม
Nice shot.
Nice shot.
That's how you do it.
โอเคเกลียดมากเลยมืดมืดมืดมองไม่ค่อยเห็นศัตรู เฮ้ยใครขึ้นไปข้างบนเห็นไหม ไม่จัดการเองแบง
Good one.
พูดก่อน แบง
Good kill.
พูดคิวเลยแบง โอ้ได้ชิมเมนเบยเบยเอง แบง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  เยี่ยมชนะ โอเคนะขอจบแค่นี้นะดูสกอร์นะเนี่ยสกอร์ดูไปบาย